ไปเบลล่าไปหาเห็ด ไปหาเห็ดซอยแม่ไปไปไปค่ำมืดแล้ว ไปหาเห็ดซอยกันเฮ้าไปพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดฝนตกใหม่ๆเปียก เปียกเปียกป่ากับเปียกฟ้าเกิดมืดมืดนั่นสิละจ้ะห้าโมงแลงละจ้า เข้าป่ากับบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเด้อย่านหลงย่านหยังเด้อจ้า ไปนำกันเลยจ้า ไปกับป้าชนจ้ะไปเบลล่า come on get up ภารกิจตามหาเห็ดกะพ้ออีกแล้วพี่น้องนี่มันบ่ได้อยู่อั่นแปลนปันใดได้อจ้ะเด้อนี่อยู่หกคือกันจ้ะนี่ดอกหนึ่งนี่นี่ดอกเห็ดเด้อจ้ะนี่ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนู่น <laughs> พุ่นเด้อพี่น้อง พ้อเห็ดแล้วก็จะมาเก็บเห็ดจ้ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มืดมืดๆแน่นะจ้ะใกล้จะหกโมงแล้วเนาะ <laughs> ป้าชนกำลังมาพ้อเห็ดอีกนี่จ้ะมาเก็บเห็ดกับป้าชนเด้ออ่าคลิปนี้ป้าชนก็ขอบอกไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะบางเห็ดในป่าก็กินบ่ได้เด้อจ้ะบ่แม่นว่าสิกินได้ทุกเห็ดเนาะจ้ะเนาะอันนี้อันเห็ดผึ่งขาลายจ้ะนี่จ้ะอันนี้เป็นเห็ดผึ่งขาลายจ้ะอันกะเข้าป่าเข้าดงมันก็บ่ได้อันง่ายปานใดเนาะจ้ะเนาะป้าชนกัน <coughs> เห็ดดอกนี่ <laughs> ปานเสือป้าชนเลยเบิ่งแหน่เห็ดขาลายนี่เห็ดผึ่งขาลายพี่น้อง <laughs> มันก็บ่ได้ง่ายปานใดเนาะจ้ะเนาะนั่นป้าชนก็เห็นเออน้ำกับปักเด้อพี่น้อง น้ำกับปักกะหยังเด้อจ้ะอันนี้ดอกตูมดึงขึ้นไปนี่เด้อจ้ะกว่าจะหาได้ก็บ่ง่ายจ้าหาไปเรื่อยๆกับป้าชนเลยจ้ะเนาะเห็นสองดอกแต่ว่าก้มลงไปแล้วประเทนอีกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องนี่ดอกหนึ่งอยู่ทาง <coughs> เด้อเวลาก็นั่งถ่ายทั้งพุ่นละเฮ็ดหลายอย่างก็กินได้ แต่ว่าป้าชนก็บ่เอาเด้อพี่น้องเนาะอืมแบบนี้มันกินได้ป้าชนก็เอา Make sure you know just my know like Just mine no like to eat mushroom really. <laughs> ป้าชนก็เก็บเอาแต่แค่เอ่อถ้ากินได้นะจ๊ะ ถ้ากินบ่ได้อันตรายถึงชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไปกันต่อเลยพี่น้อง ไปกันต่อเลย ค่ำห้าโมงละจ้ะเห็นแสงแดด จ้ะ ห้าโมงกว่าเนาะนะ ป้าชนก็ได้หลายเติบ กำลังกันเข้ามาปัดอันบ่โดนเนาะจ้ะเนาะฝนตก ฝนตกป้าชนก็เลยอันใส่อันสูตรแบบนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมันตก เที่ยหาเบิ่งกัน บ่มีไปกันต่อกับป้าชนเลยพี่น้อง ป่ากะหกแบบนี้แหละจ้ะ หกหกแต่ว่าอัน มันก็บ่ถึงก็หกมากเนาะพี่น้องเนาะ ก็หาไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะจ้ะ เวลา ป้าชนก็จะซับซับซับยัดไว้หม่องเก่าเด้อพี่น้องนี่ ไปซองหมุนป้าชนเห็นอีดอกหนึ่งทาง นี่เด้อนี่เด้อนี่โอ้น้ำ น้ำน้ำ ตัดยากแน่ นี่เด้อจ้ะ กวาดสายตาไปอีกพูนก็เห็นอยู่มหันดอกหนึ่งพี่น้องนะ หัวเพิ่นกำลังขึ้นอยู่นะเดี๋ยวป้าชนไปเก็บเอาก่อนเด้อ ป้าชนพ้ออีกแล้วพี่น้อง ถ้าพ้อแบบนี้เนาะค่ะเนาะมันนั่นเกิดเป็นหมู่เลยเด้นี่ นี่ นี่จ้ะ ดอกงามๆนี่ นี่พี่น้อง โอ้เห็ดผึ่ง โอ้โอ้โอ้ ยายา นี่จ้ะ ดอกได้ได้อันก็เอานะคะเนาะ ข้างนี้ก็มีนี่ จอดเก็บซะก่อน ได้ละดอกนึงข้าง โอ้ ก็งามกันยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวได้มาแล้วนี่ ตัดขา อันนี้เห็ดผึ่งขาลายแต่ว่าดอกเพิ่นนั่น เป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะเด้อเนี่ย เป็นสีน้ำตาล พ่ออยู่นี่ได้หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่จ้ะ ดอกสวยอยู่ ดอกสวยดอกหยังอยู่ เมื่อกี้เก็บดอกสีน้ำตาลบัดนี้ เอ้ย ดอกสีส้ม บัดนี้มาพ้อดอกน้ำตาลเนาะพี่น้อง ดอกตุ่มๆมันก็ยังออก ออกไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ เห็ดป่านี่ออกไปเรื่อยๆ อันนี้ป้าชนเอาบ่ โอ้ มันงามอยู่ เบิ่งขามันก่อน งามอยู่ <laughs> เอา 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 ไปต่อกันเลยจ้ะ ไปต่อกันเลย เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศในป่าพอดีแดดออกมานิดนึงจะหกโมงแล้วเนาะ ป้าชนก็ย่างไปเรื่อยๆ คุณเบลล่า ฮัลโหลเบลล่า <laughs> ป้าชนกับเบลล่ามาหาเห็ดดีดีๆพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ใส่อันสูทมาเลยจ้ะ มันจะบ่ได้เปียกเนาะจ้ะเนาะ ป้าชนนั่น มางวดที่แล้วอันป้าชนอันเอาแต่เสื้อกันหนาวมาซื่อ บัดนี้เอาสูทใส่มาพร้อมเลย <laughs> ไปเก็บเห็ด โอ้ นั่นดอกหนึ่ง เออ นี่เด้อ ก้มเก็บเห็ดก่อนพี่น้องนี่ ดอกบ่งามปานใด แต่ว่าก็ใส่ได้ ใส่ได้ คนละป่า บรรยากาศในป่าเด้อพี่น้อง ก้ม ก้มตาก้มหาเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ด <laughs> ได้มาอีกละดอกหนึ่ง <laughs> ก้มเก็บเห็ด นั่นละบรรยากาศในป่า นั่น ถ้าบ่ใส่หมวกก็เบิ่งเอาโลดนั่น หนามบ่เกาะหัวเจ้า <laughs> ไปกันจ้า ไปกัน ตากันแนมหาเห็ดพี่น้อง <laughs> ไปกัน ไปกัน ก้มไปจังซี่ละจ้ะ บางทีอันหนามเกาะหัวเกาะหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันเกาะมันหยัง เออ ถ้าอยู่มันบ่หกปานใด ก็ย่างตามก้นเบลล่าไปพี่น้อง ป๊าด ดอกนี่แม่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ดเด้นี่ <laughs> เพิ่นดันขึ้นนำมอด ป๊าด ป๊าด เบิ่ง แต่ว่าป้าชนบ่เอาเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งขาเพิ่น พื้อ บ่เอา บ่เอา อันนี้ เอาไว้ เอาไว้ อันนี้บ่เอา นี่เด้อจ้ะพี่น้องบางเห็ดก็กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อบ่แม่นเห็ดละโงกเด้อจ้ะ ถ้ากินเข้าไปนี่อาจจะถึงชีวิตได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ป่าเห็ดเด้อจ้ะ ชนมาหาเห็ดอีกแล้วนี่เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาจ้ะ เห็ดบางอย่างก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็นแต่ว่าเก็บเห็ดก็อย่าเก็บเอาไปทุกอย่างทุกแนวเด้อจ้ะเด้อ อันตรายค่ะ นี่พี่น้องจ๋าเห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อนี่ งามงามค่ะเพราะปันเห็ดละโงกนี่แหละจ้ะเนี่ย กินบ่ได้เด้อจ้ะอันตราย อันตรายถึงชีวิตเลยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวจะเอากล้องให้เบิ่งให้ไกลๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เอากล้องมาเบิ่งไกลๆเนาะ นี่จ้ะเพิ่นดอกงามงามเด้อพี่น้องนี่ดอกงามงาม แต่ว่ามีเลิกมีถากอหยังมากินเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ก็อันตรายนะคะนะ เพิ่นจะออกหลายหลายๆนี่จ้ะเห็ดอันตรายเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวประชนนั่นไปเข้าป่า คือว่าบอกแน่เห็ดหยังกินบ่ได้ อันนี้ประชนบ่กินเด้อจ้ะเด้อนี่อันตรายสวยอันตรายนี่ สวยอันตรายเลยเด้อจ้ะนี่ งามงามเพิ่นไข่เพิ่น น้องน้องนี่นะ แต่ว่าเห็ดอันนี้กินได้จ้ะพี่น้องนี่ เขาเอิ้นเห็ดเขาน้ำหมากนี่จ้ะ หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าประชนบ่เก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้ะ ดอกตุ้มๆตุ้มหยังนี่ อันนี้ประชนบ่กินแต่บางคนเพิ่นก็กินเนาะจ้ะ แต่กินเห็ดอีหยังก็ต้องระแวกระวังเนาะพี่น้อง หลายเลยจ้ะ มันจะเกิดผสมกันเนาะจ้ะ เกิดผสมกันอยู่จังซี่ล่ะจ้ะอันนี้ก็ อันนี้อันเห็ดอันนี้บางคนเพิ่นก็กินนะจ้ะเด้อเพิ่นว่าเห็ดกอเห็ดอีหยังนี่ นี่จ้ะ อันนี้ปลาช่อนกินนี่ดอกนี่ เห็ดผึ่ง อันนี้อันนี้เห็ดผึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้อันนี้เห็ดผึ่ง <laughs> อันนี้เห็ดผึ่งนี่ อันนี้นี่เห็ดผึ่งอันนี้ปลาช่อนกินเห็ดอันนี้จ้ะ นี่จ้ะ นี่เด้อเห็ดผึ่ง นี่ ปลาช่อนกินแบบนี้มันจะมีดอกสีส้ม กับสีน้ำตาลแบบนี้แหละจ้ะสีดำสวยอันตรายแบบนี้อย่าเก็บเด็ดขาดเด้อพี่น้อง อันตรายมากๆเลย จะเอาให้เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเนี่ย สวยอันตราย นี่เด้อจ้ะปลาชนบ่จับเด้อจ้ะเด้อ สวยอันตรายค่ะนี่ สวยอันตราย กินไม่ได้นะคะ ก็มีอะไรมากัดมากินเขาอยู่นะคะป้าชนเอา ป้าชนเอาไม้เสียบออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> มันงามมันหยังเนาะพี่น้อง ป้าชนก็เอาไม้เสียบออกมานี่ ดอกตุ้มๆยังสีบ่แม่นเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดละโงก <coughs> เก็บไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนค่ะ มันอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ มันอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ใช่ค่ะ นี่ ไหนล่ะ นี่ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ใช่เด้อ ได้สี่ดอกตรงนี้ นี่จ้ะ สวยๆเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ สวยๆ <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายจ้า ไปเรื่อยๆกับป้าชนกับเบลล่าเลยจ้า Come on เบลล่า ไปหาเห็ดกันจ้า เบลล่าก็เป็นดาราให้ป้าชนจ้า ใกล้สิกลับบ้านแล้ว หาอีกจักหน้อย นี่จ้า ทางกลับบ้าน สิกลับบ้านกันแล้วกับเบลล่า บรรยากาศกะแบบนี้แหละจ้ะ มืดมืดครึมๆยังสิแหละจ้ะ หกโมงแลงนะคะพี่น้อง หกโมงแลงเนาะ นี่จ้ะ หกโมงแลงหกโมงเย็น จ้ะพี่น้องมาหอดบ้านกับค่ำมืดพอดีจ้า มาหอดบ้านเนี่ยค่ำมืดพอดี คุณเฮ็ดนะแต่ได้หลายอยู่ <laughs> ได้หลายอยู่จ้ะ นี่เด้อเห็ดแนวกินได้ <laughs> เอาไปผัด เอาไปต้ม เอาไปแกงเนาะพี่น้อง แนวกินได้ก็งามก็หยัง อันใดกินบ่ได้ก็อย่าเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันตราย อันตรายถึงแก่ชีวิตได้จ้ะ โอ้ ป้าชนก็ขอบคุณทุกคนที่เขามาชม และให้กำลังใจป้าชนตลอดมาเด้อจ้ะเด้อ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ป้าชนก็มาฮอดบ้าน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาชมและให้กำลังใจป้าชนแกแอน Brimelow farm by Chon เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ป้าชนด้วยจ้ะเด้อ ป้าชนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าจ้า